เพราะฉะนั้นการทานบิยองเซ่ บิยองเซ่มันจะเข้าไปปรับความสมดุลฮอร์โมนเพศหญิงนะฮอร์โมนเพศหญิงตัวนี้ชื่อเอสโตรเจนนะฮะมันจะไปปรับฮอร์โมนเพศหญิงเอสโตรเจนตัวเนี้ยให้มันทำงานปกติ ถ้ามันทำงานปกติปั๊บเนี่ยตอนนี้ประจำเดือนที่คุณมาเนี่ยคุณจะไม่ปวด ประจำเดือนรุนแรงแล้วประจำเดือนก็จะไม่ ออกมากมายขนาดนี้ นะครับเพราะว่าอันนี้หมอโคสิตมองว่าคงจะอยู่ในวัยใกล้หมดประจำเดือนแล้ว พอใกล้หมดประจำเดือนสุภาพสตรีบางท่านก็จะมากระปิดประปอย บางท่านก็จะมาแบบทิ้งทวนทิ้งทวนคือหมายว่าออกเยอะๆไปเลยแล้วเดี๋ยวถึงจุดหนึ่งก็อยู่ๆก็หายไปเลยประจำเดือนหมดไปเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าเผื่อมันทำให้เราปวดท้องน้อยแล้วก็รู้สึกเราไม่สะดวกในแง่ที่ว่าโอ้โหเลือดประจำเดือนมันออกเยอะยงเซ่เข้าไปช่วยสักนิดหนึ่งนะฮะ2แคปซูลเช้าเย็น ดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็พักผ่อนสักหน่อยหนึ่งนะครับ ปล่อยวางให้เข้าใจกับมันอย่าไปกังวลอะไรกับมันมากแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะกลับสู่สภาพปกติได้นะครับเราก็จะได้เข้าสู่วัยหมดประจำเดือนอย่างสมบูรณ์ที่แบบร่างกายเราแข็งแรงด้วย นะครับนะเอาใจช่วยนะครับนะฮะครับผมครับ
ค่ะ ค่ะขอบ